โควิดมันล่องไปกินปอดขันอยากสีหลอดต้องไปฉีดวัคซีนอย่ามั่วแต่ย่านจนวินอย่ามั่วแต่ย่านจนวินเซอร์ซาเมินมินโควิดสิกินปอดเซอร์ซาเมินมินโควิดสิกินปอด ให้ระวังไว้ย่างใกล้กันมันกะติดเด้อโควิดนี้ มาฮอดมา
ฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามเล่นสงกรานต์ม่วนซื่นลูกหลานคืนถิ่นชาวอำเภอศรีวิไลต้องมีภูมิคุ้มกัน
ต้องไปฉีดวัคซีน งานนี้ต้องพึ่งหมอและอสมเด้อพี่น้องไทยเฮา
อำเภอศรีวิไลขอเชิญพี่น้องทุกท่านที่ฉีดวัคซีน Covid สิบเก้า ครบสองเข็มไปฉีดกระตุ้นเข็มที่สามเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันลดอัตราการติดเชื้อลดอัตราการตายลดอาการป่วยหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงลูกหลานต่างจังหวัดกลับมาเยี่ยมบ้านรดน้ำดำหัวและขอพรจากผู้เฒ่าผู้แก่ดังนั้นทุกคนต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อโรค Covid สิบเก้า ปัจจุบันณวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอำเภอศรีวิไลมีผู้ติดเชื้อและกำลังรักษาเกือบพันคนและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกวันมีเสียชีวิตสะสมแปดรายบุคคลที่ต้องได้รับวัคซีนเข็มสามมากที่สุดเพื่อป้องกันการติดเชื้อและลดอัตราการตายได้แก่ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคคือโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งโรคเบาหวานในช่วงรณรงค์ก่อนเทศกาลสงกรานต์มีจุดฉีดวัคซีนดังนี้วันจันทร์ที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าช่วงเช้า แปดนาฬิกาถึงเที่ยงจุดฉีดที่โรงพยาบาลศรีวิไลช่วงบ่ายเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเย็นจุดฉีดณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านหนองจัน วันอังคารที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตำบลศรีวิไลช่วงเช้าจุดฉีดที่โรงพยาบาลศรีวิไลช่วงบ่ายที่ศาลาประชาคมหมู่สี่บ้านใหม่พัฒนา ตำบลนาสิงห์ช่วงเช้าจุดฉีดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาสิงห์ช่วงบ่ายที่ศาลาประชาคมหมู่เจ็ดบ้านนาสิงห์บุรี ตำบลนาแสงช่วงเช้าศาลาประชาคมหมู่ห้าบ้านดงเกษมช่วงบ่ายจุดฉีดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านนาคำแคน วันพฤหัสบดีที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ตำบลศรีวิไลช่วงเช้าจุดฉีดที่โรงพยาบาลศรีวิไลช่วงบ่ายจุดฉีดที่ศาลาประชาคมหมู่เจ็ดบ้านอู่คำ ตำบลชุมพูพรช่วงเช้าจุดฉีดที่ศาลาประชาคมหมู่สิบบ้านห้วยลึกช่วงบ่ายจุดฉีดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมพูพรตำบลนาสะแบงช่วงเช้าจุดฉีดที่ศาลาประชาคมหมู่หกบ้านหนองบัวงามหนองบัวเงินช่วงบ่ายจุดฉีดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาสะแบง วันศุกร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำบลศรีวิไลจุดฉีดช่วงเช้าโรงพยาบาลศรีวิไลช่วงบ่ายจุดฉีดศาลาประชาคมหมู่สิบบ้านคำประเสริฐ
ระบาดโพดโพโควิดพุ่งยอดติดกันทุกวันตลอดและติดกันทุกวันตลอดขันอยากสีรอดต้องไปฉีดวัคซีนขันอยากสีรอดต้องไปฉีด
อย่าลืมชาวอำเภอศรีวิไลเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามก่อนเทศกาลสงกรานต์ สี่ เมษายนถึง แปด เมษายนนี้ทุกคนมีสิทธิ์จับฉลากรับโชคมูลค่า สองหมื่น กว่าบาทจักรยานพัดลมหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆและรางวัลอีกมากมาย ชาวอำเภอศรีวิไลร่วมใจฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามเล่นสงกรานต์ม่วนซื่นลูกหลานคืนถิ่นชาวอำเภอศรีวิไลต้องมีภูมิคุ้มกัน
อยากรอดต้องไปฉีดวัคซีนรู้ตนหมอเห็นงานจนวินประเทศไทยโควิดต้องหายสิ้นที่ได้ทำมาหากินฝ้าไปฉีดวัคซีนที่ได้ทำมาหากินฝ้าไปฉีดวัคซีนเด้อฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันไทยเฮานั้นสิได้กลับมามวนคือเก่าเด้อ